เป็นดั่งเทียนไข ส่องให้เห็นทาง
เพียงพิจารณาให้กระจ่าง ปัญญาก็จะเป็นดังแสงสว่าง ส่องให้เห็นความงาม ความแท้จริง พุทธศตวรรษที่ 16 เมื่ออาณาจักรพระนครรวมเป็นปึกแผ่น ผ่านกาลเวลาจนคืนสู่ความรุ่งเรืองอีกหน ก็เป็นธรรมดาสากลโลก เมื่อผู้คนที่ได้ดื่มกินแต่ความสุขสบาย นานวันย่อมกลับกลายเป็นความไหลหลง พาให้กงเกวียนเวียนวนแห่งความเห็นแก่ตน หวนกลับมา
เหล่าเชื้อวงเทวราชา ยายกลับเข็นฆ่ากัน ไม่เห็นแก่ต้นวงองค์ชยวรมัน ที่กู้อิสรภาพกลับคืน
ธรรมดาเมื่อมีความรุ่งเรืองย่อมมีความเสื่อมทราม ประหนึ่งยามสว่างกลางวันก็ต้องเปลี่ยนผันสู่ความมืดแห่งราตรี แต่ความมืดดำแห่งราตรีมิใช่หรือ ที่จะพาเราไปพบกับรุ่งอรุณอีกครา ช่วงเวลาที่ลำแสงเล็กๆแห่งความหวังครั้งใหม่ ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้า ลำแสงแห่งดวงสุริยา การมาขององค์สุริยะวรมัน พระเจ้าอาทิตยราชจอมกษัตริย์ผู้สืบสายวงศ์ศรีวิชัย ผู้ปกครองนครลวปุระธานี ได้ทรงรับรู้เรื่องสงครามแย่งชิงอำนาจภายในราชอาณาจักรพระนคร จนเป็นเหตุให้สมณพราหมณาประชาราษฎร์ตกทุกข์ได้ยาก พระองค์จึงทรงกรีธาทัพแห่งธรรมเข้าปราบจราจน และสถาปนาตนขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิพระนคร ทรงพระนามว่าพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ครั้งนั้นเองที่ข้าพราหมณ์สัทธาศิวะแห่งตระกูลศิวะไกวลยะถึงการต้องจากภัทรปัตนะไปประจำราชสำนักพระนคร
เรือรองแสงทองแห่งธรรมจับขอบฟ้าวรสุริยวรมันปราบทุกมัวมนอันอนธการ
จากนี้จงมีสันติชั่วการนานจนสุด พุทธกันนั่นเอ่ย
ราชันท่านทรงศรัทธาในพระพุทธหรือการของพราหมณ์จะมาถึงจุดจะสิ้นจะสุดแล้วหรือกระไร
โอ้พราหมณ์ท่านอย่าได้วิตกไป เรานี่ไม่เคยคิดจะทำลายเลย
องค์สุริยะวรมันนั้น ทรงเป็นพุทธศาสนิกในลัทธิมหายาน เป็นเหตุให้เหล่าพราหมณ์ราชสำนักที่อยู่มาแต่เดิมพากันหวั่นใจ แม้แต่ข้าเองในเวลานั้น ก็ให้พรั่นกลัวว่า กษัตริย์ใหม่จะทรงทำอย่างไรกับลัทธิพราหมณ์
ข้าแต่ท่านอาจารย์สถาศิวะ ผู้สืบสายมหาพราหมณ์ศิวะไกวัลยะ ขอท่านอย่าได้ปริวิตกไป แม้ข้าไซจะเป็นพุทธมามกะ แต่ก็มีใจเคารพในเทวะของฮินดู ด้วยเชื่อว่าไม่ว่าศาสนาใดๆ ล้วนก็มีไว้เพื่อความสันติสถาวร เพื่อทำให้คนเป็นคนดี ข้านี้จะขอทำนุบำรุงศาสนาของพวกท่าน ดังที่บุรพกษัตริย์ได้ทำมา พราหมณ์ศรีสังกรบัณฑิต
พระเจ้าข้า
ข้าได้ยินมาว่า ปราสาทพวาลัยแห่งเขาพระวิหาร ที่พนมดงรักนั้นได้ทรุดโทรมลงด้วยสงคราม ขอท่านจงเตรียมบริวาร ข้าจะไปทำการบูรณะ แล้วอัญเชิญศิวลึงศักดิ์สิทธิ์ไปประดิษฐาน ให้เขาพระวิหารเป็นที่รวมศรัทธาของผู้คนในดินแดนนั้น ต่อแต่นี้ไป พุทธและพราหมณ์จะอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขในดินแดนนี้สถาวร
ขอรับเทวราชองค์การพระเจ้าข้า
พวกข้าเหล่าพราหมณาจารย์ ขอทำการเคารพน้อมนบในพระการุณ
นอกจากนี้ ในรัชสมัยของพระองค์ ยังมีการสร้างปราสาทหินสำคัญอีกหลายแห่ง เช่น ปราสาทหินพิมาย และปราสาทเมืองต่ำ
นี่ อุทยทิตยะ ราชบุตรแห่งองค์สุริยะวรมันกับข้า ข้าจะขอฝากไว้เป็นศิษย์แห่งท่านอาจารย์สทาศิวะ โปรดเมตตา สอนไตรเพท และศิลปวิทยาทั้ง 18 ประการ แก่ลูกข้าได้หรือไม่
แต่เทวี วิชาเหล่านั้นเป็นของลัทธิพราหมณ์ ราชบุตรทรงนับถือศาสนาพระพุทธโคดม จะเป็นการผิดหรือไม่
อันวิชาความรู้นั้น รู้ไว้ย่อมเป็นประโยชน์มากกว่าจะเสียหาย ราษฎรของพระบิดาข้าเป็นชาวลัทธิพราหมณ์ ข้าก็ควรเรียนวิชาของลัทธินี้ไว้ เพื่อช่วยพระบิดายังประโยชน์แก่ชาวนคร
เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ขอราชบุตรจงเสด็จไปทำพิธีชำระพระวรกาย เพื่อประกอบพิธีไหว้เหล่าเทวา ให้อำนวยอวยพรแก่การเริ่มต้นศึกษาวิทยาการ
สองความต่างบรรจบกันได้ด้วยการเชื่อมั่นในความดี และความมุ่งมั่นจะทำประโยชน์แก่ผู้อื่น พุทธหรือพราหมณ์ก็ต่างมีความศรัทธาเช่นนี้ เช่นเดียวกัน
ถูกแล้วเทวี และเรื่องราวต่อไปนี้ ก็ยิ่งมีความสำคัญ การเวลาผ่านไปหลายสิบปี ข้าได้เข้าสู่วัยชรา และกลับมาอยู่ณดินแดนภัทรปัตนะ เจ้าชายอุทยทิตยะศิษย์ของข้า ก็เติบใหญ่ และได้เถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระเจ้าอุทยทิตยวรมันที่สอง ข้ายังจำได้ ถึงวันที่พระองค์เสด็จมาที่นี่ข้าจารึกถึงพระองค์ไว้ในศิลาว่า ทรงเป็นกษัตริย์หนุ่ม มีพระโฉมงดงามราวกามเทพ มีพระปัญญาเฉียบแหลมดังพระพรหม และทรงปกครองแผ่นดินด้วยความยุติธรรม นำความภาคภูมิใจให้มีแก่ข้าผู้เป็นอาจารย์เป็นที่ยิ่ง มหาบพิตรทรงเสด็จมาแสนไกลถึงภัทรปัตนะบ้านของข้านี้ ทรงมีพระประสงค์อันใด
ข้าแต่ท่านอาจารย์ ดินแดนภัทรปัตตนะของตระกูลท่านนี้ เดิมถูกทิ้งร้างไปด้วยสงคราม มาบัดนี้ได้กลับฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ข้าเห็นสมควรว่าจะต้องสร้างปราสาทขึ้นเพื่อเป็นเทวสถานประจำชุมชน ให้เป็นที่รวมศรัทธาสำหรับชาวบ้าน เพื่อประดิษฐานศิวลึงและฐานโยนีอันศักดิ์สิทธิ์ให้สมกับสถานที่นี้เป็นภัทรนิเกตนะ อันคือที่สถิตอันดีแห่งเทวเจ้า และเพื่อถวายบูชาแก่ท่านอาจารย์ ผู้สืบสายมหาพราหมณ์ ปฏิบัติหน้าที่ให้แก่ราชสำนักข้ามาอย่างยาวนาน
เมื่อมหาบพิตรมีพระประสงค์เช่นนั้น ข้าก็จะมิขัด และขอฉลองศรัทธาพระองค์ด้วยการร่วมบริจาคที่ดินให้แก่ผู้ยากได้มาร่วมลงหลักปักฐานในบริเวณภัทรปัตนะนี้ แต่ทว่าข้ายังมีข้อสงกา
พระองค์นับถือศรัทธาในพระพุทธจะทรงสร้างปราสาทพราหมณ์พิสุทธิ์จะไม่ผิดหรืออย่างไร
โอ้พรามท่านอย่าได้วิตกไป ใหญ่จึงผิดถ้าคิดจะทำความดี ดินแดนนี้เป็นภัทรปัตนะปราสาทพราหมณ์งดงามนี้จะทำให้คนมาอยู่อาศัย อีกธรรมแห่งชาวพุทธประจำใจคือรู้บุญคุณสิทธิ์ขอแทนคุณอาจารย์
และนั่นคือสิ่งที่ข้าจารึกไว้ในศิลา กำเนิดของปราสาทสด๊กก๊อกธมเมื่อพุทธศักราช 1595 ด้วยพลังของกษัตริย์หนุ่มต่างศาสนา แต่มั่นศรัทธาในคุณธรรม จนถึงวันที่ปราสาทแล้วเสร็จ
นี่อย่างไร ภาพแรกที่ข้าจำได้ถึงสถานที่นี้ ภาพเหล่านางอัปสราเฉลิมฉลอง ภาพแสงคบใต้ แสงเทียน แสงไฟในมือผู้คน ที่หลั่งไหลกันมาบูชาสมโภชปราสาทด้วยศรัทธา มิต่างอะไรกับแสงประทีปเวียนเทียน ที่ข้าได้เห็นในการปัจจุบัน บัดนี้ จารึกแห่งปราสาทได้ทำให้ข้าแจ้งใจ ปราสาทสด๊กก๊อกธมนี้ไซ คือมหาสถานยิ่งใหญ่ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งการรวมกันของความแตกต่าง เพื่อประโยชน์สุข มาแต่ครั้งโบราณ และคงเป็นด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของปราสาทแห่งความแตกต่างหลากหลาย ที่ประสิทธิ์ประสาทให้ แดนดินภัทรปัตนะโดยรอบปราสาทนี้ กลายเป็นชุมชนที่ความแตกต่างอยู่ร่วมกันได้มาเนิ่นนาน ตั้งแต่ครั้งแรกสร้าง จนกระทั่งผ่านไป นับพันปี การเวลาผ่านไป เหล่าชาวชนหลากหลายชาติพันธุ์ ก็ทยอยกันเข้ามาปักหลักอาศัย จากชาวเขมรที่เป็นเชื้อสายดั้งเดิม ครั้นเข้าสู่สมัยที่อาณาจักรอยุธยาเรืองอำนาจ ชาวไทยสยามก็เข้ามาอยู่ร่วม เมื่อผ่านสู่ต้นยุครัตนโกสินทร์สงครามเจ้าอนุวงศ์ในลาว ก็เป็นเหตุให้ชาวย้อจากเวียงจันทร์และท่าอุเทน ต้องระหกระเหินหนีจนมาอยู่ที่นี่อีกกลุ่มชน จนเวลาล่วงสู่ใกล้ยุคร่วมสมัย ชาวจีนพ่อค้า และชาวยวนที่อพยพหนีสงครามมาอยู่ในดินแดนไทย ก็ได้เข้ามาเพิ่มเติม ชุมชนที่เริ่มต้นจากพื้นที่โดยรอบปราสาท ก็ขยายวงไป จนทั่วเมืองสระแก้ว แล้ววันหนึ่ง พลังศักดิ์สิทธิ์ที่สมานความต่างของปราสาทนี้ก็ได้ถูกพิสูจน์ ด้วยธรรมดาโลกที่ยังมีการแข่งแย่งชิงดี ชาวอพยพมากมายนับแสนคน หนีภัยสงคราม เข้ามาอาศัยบริเวณรอบปราสาทนี้ เป็นที่หลบภัย
เอาเร็วพวกเราช่วยพวกเขากัน ผู้ชายเร่งสร้างที่พัก ผู้หญิงเร่งทำเสบียงอาหาร พวกเขาเดินทางอพยพกันมานาน ต้องการที่พึ่งพิง ข้าขอขมาต่อเทวาอารักษ์แห่งปราสาท ขอให้ชาวอพยพได้อาศัยบารมีคุ้มครองชีวีด้วยเถิน
บองจ๊ะฉันจะทำแผลให้ก่อนนะแล้วบองค่อยไปหาที่หลับที่นอนนะจ๊ะ
ขอบใจเนียงมากนะจ๊ะ ที่เมตตาช่วยเหลือคนยากอย่างพวกบอง ไม่รู้ว่าสาวไทยทุกคนจะงามทั้งใจงามทั้งใบหน้าเหมือนเนียงหรือเปล่านะ โอ๊ย
บองก็ทำพูดเล่นไปได้ เราสองชาติใช่คนอื่นคนไกลเมื่อมีภัยก็ต้องช่วยกันเป็นธรรมดาสาวไทยคนอื่นๆน่ะจะโฉมงามหรือไม่ก็มีน้ำใจเหมือนกันทุกคนละจ้า
จริงหรือเปล่า บองอยากจะอยู่พิสูจน์ให้นานๆเสียแล้วสิ
ทำเสร็จแล้ว ฉันไปทำให้คนอื่นแล้วนะ
บองไม่ได้พูดเล่นนะเนียง สาบานต่อหน้าปราสาทนี้ได้เลย
ความทุกข์ที่เกิดขึ้น ได้กลายเป็นเครื่องพิสูจน์หัวใจของสองชนชาติ ชาวไทยและชาวกัมพูชาอพยพ ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เกิดเป็นความผูกพัน และบางหนุ่มสาว ก็ได้เกิดเป็นความรัก เป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัวใหม่ กลายเป็นพ่อ แม่ ปู่ย่าตายาย ต้นสายแห่งความเป็นเครือญาติ ที่ตัดไม่ขาดของคนสองแผ่นดิน
เอาละจ้ะถึงปราสาทสด๊กก๊อกธมโบราณสถานสำคัญประจำอำเภอโคกสูงของเราแล้วนะเด็กๆที่เห็นเสาเสาพวกนี้เรียกว่าเสานางเรียงที่จะเรียงรายเข้าไปสู่องค์ปราสาทและนั่นคือซุ้มประตูที่เรียกว่า โคอะไรนะ
โคปุระครับครู
เออใช่ทำไมเธอถึงรู้ล่ะจ๊ะวิเชียร
ผมไม่ได้รู้แค่โคปุระนะครับครู ผมพาทุกคนดูได้ทั้งปราสาทเลย
โอ้โหจริงหรือเปล่าเนี่ยไหนลองดูซิ
เริ่มตรงนี้เลยครับ บาราย บารายคือบ่อน้ำที่ขุดขึ้นมา มีทั้งบารายใหญ่ที่อยู่ทางด้านหน้าปราสาท และบารายเล็กที่อยู่ภายในกำแพงแก้วครับ
บารายเหล่านี้ นอกจากที่จะทำเพื่อการชลประทานแล้ว ยังเป็นไปเพื่อความเชื่อที่ว่าปราสาทเป็นดั่งตัวแทนของเขาพระสุเมรุที่ประทับของพระศิวะเจ้า จึงต้องมีทะเลหลวงที่รายล้อมเอาไว้เช่นเดียวกัน
ต่อไปก็ที่คุณครูบอกเมื่อกี้ครับ เสานางเรียงครับ
เสานางเรียงคือเสาหินที่เรียงรายตามทางดำเนินศิลา จากบารายมาสู่องค์ปราสาท เป็นเสาหินที่มีการสลักลายที่ยอดอย่างวิจิตร ในอดีตยามกลางคืน จะมีการตามไฟที่ยอดเสาเพื่อความงดงาม
ที่พิเศษไม่เหมือนใครก็คือ ที่สด๊กก๊อกธมจะมีการปักเสานางเรียงรอบปราสาทประธาน ที่ไม่มีปราสาทที่ไหนทำกันครับ
แล้วรู้ไหมจ๊ะว่าเพราะอะไร
<laughs> ไม่รู้ครับ
<laughs> ก็ปักไว้เพื่อประกาศว่าที่นี่เป็นเขตแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตของเทวเจ้ายังไงล่ะ <laughs> อ้าว ต่อไปโคปุระ
โคปุระก็คือซุ้มประตูครับ ที่สด๊กก๊อกธมเนี่ยจะมีซุ้มประตูอยู่2ชั้น ก็คือกำแพงแก้วชั้นนอก และที่ระเบียงคดด้านในครับ
ทับหลังของกำแพงแก้วชั้นนอกนั้น ปรากฏรูปสลักศิวะนาฏราชหรือพระศิวะกำลังร่ายรำเพื่อเป็นการประกาศว่าที่นี่เป็นศาสนสถานในลัทธิไสยวนิกาย อันมีพระศิวะเจ้าเป็นเทพสูงสุด
แล้วทำไมบางจุดในหินสลักถึงไม่มีลาย เป็นแค่หินขาวๆ เสานางเรียงบางอันก็ด้วย
พวกนั้นน่ะเป็นของจำลองที่ใส่เพิ่มเข้าไป
แล้วทำไมไม่ทำให้เหมือนจริงล่ะ
เพื่อให้รู้ว่าชิ้นไหนของจริงชิ้นไหนไม่ใช่ไง เรียกว่าวิธีบูรณะโบราณสถานแบบ
แบบอนาสติโลซิสจ้า
ถูกต้องนะครับ <laughs> บางทีมันก็มีลืมกันบ้างนะครับ งั้นต่อไปนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลยครับ ปราสาทประธาน
ปราสาทประธาน คือที่ประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นที่ประดิษฐานศิวลึง ที่องค์อุทยทิตยวรมัน ถวายให้ตั้งอยู่บนฐานโยนี ตามคติความเชื่อเรื่องการกำเนิดโลก
แล้วช่องที่อยู่ตามกำแพงปราสาทพวกนี้มีไว้ทำไมเหรอจ๊ะ
คืออย่างนี้เขาเรียกว่าท่อโสมสูตร